สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงกลุ่มหุ้นที่น่าสนใจ DCA ในปี 2565 นี้ จะมีกลุ่มไหนบ้างนั้นนะครับ ไปชมกันในคลิปเลยครับ สำหรับในคลิปนี้ก็จะพูดถึงกลุ่มหุ้นที่น่าสนใจในการเลือกเข้ามาอยู่ในพอร์ตลงทุนแบบ DCA ซึ่งการลงทุนแบบ DCA ก็คือเป็นการทยอยซื้อในแต่ละเดือนด้วยจำนวนเงินที่เท่าๆกันทุกเดือนนะครับ เหมือนที่ผมเคยทำเป็นคลิปนั่นเอง โดยก็จะพูดถึงกลุ่มหุ้นที่มีความน่าสนใจในการเลือกลงทุนในช่วงปี 2565 นี้นะครับสำหรับการ DCA เราจะโฟกัสดูในส่วนของพื้นฐานของตัวบริษัทนั้นๆ ซึ่งพื้นฐานมีอะไรบ้างนะครับ มันก็จะมีในเรื่องของงบแสดงฐานทางการเงิน ผลประกอบการ แนวโน้มธุรกิจที่บริษัทนั้นๆเข้าไปดำเนินธุรกิจอยู่นะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะต้องอยู่ในแนวโน้มที่ดีไปจนถึงดีมาก ในส่วนของราคาเนี่ยเราอาจจะเอาไว้เป็นประเด็นรองนะครับ ซึ่งบางทีเขาอาจจะตัดเรื่องของราคาออกไปเลยนะ เพราะว่าเราจะเคยได้ยินว่าสมมุติว่าเขาซื้อในช่วงที่ราคามันสูง เราก็แค่ได้หุ้นน้อยลงนะครับ แต่ถ้าเราซื้อในช่วงที่ราคามันต่ำ เราก็จะได้ปริมาณหุ้นเพิ่มขึ้นอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่ง มันก็คือ อีกหนึ่งคอนเซปต์นะครับสำหรับการเลือกลงทุนแบบ DCA แต่ต้องบอกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับการ DCA ถ้าใครที่คาดหวังว่าการเข้ามา DCA เนี่ยจะทำให้พอร์ตของเราเติบโตขึ้นมาปีละ 5-10% ภายในระยะเวลาปีถึง 2 ปี คืออยากจะให้เปลี่ยนความคิดใหม่นะครับ เพราะว่า ตามที่ผมเคยทำพอร์ต DCA นะครับ แล้วก็ทำเป็นคลิปมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ จะเห็นว่าในช่วงประมาณปี 2 ปีที่ผม DCA มา ซึ่งในช่วงนั้น ถ้าใครย้อนกลับไปจะรู้เลยว่ามันเป็นช่วงของการฟื้นตัวนะครับ ของตลาดหุ้นไทยของเรา ขนาดเป็นช่วงฟื้นตัวนะครับ พอร์ตของผมยังติดลบบ้าง บวกบ้าง ติดลบบ้างเลยนะ ยังไม่เคยเห็นบวกขึ้นมามากถึง 10% เลยนะครับ แต่ว่า ในหุ้นรายตัวเนี่ยอาจจะมีบางตัวนะที่อาจจะบวกขึ้นมาเกิน 5% บ้างนะครับ ในช่วงเดือนนั้นๆอะไรแบบนี้ แต่ว่าโดยภาพรวมคือพอร์ตมันก็ยังไม่ได้บวกเยอะขนาดนั้น เพราะฉะนั้นการ DCA เนี่ยอาจจะมองในเรื่องของระยะยาวสักนิดหนึ่งนะ ประมาณสัก 4 ปีถึง 5 ปีหรือมากกว่านั้นนะครับ แล้วก็เท่าที่ผมไปดูที่เขามีการทำเป็นคลิปทำเป็นอะไรออกมาพูดให้ฟังนะครับ หรือว่าบทวิเคราะห์เนี่ยเขาบอกว่าการ DCA นะครับอาจจะไม่ได้ทำให้เรามีกำไรที่เยอะมากนะ แต่มันก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการออมที่ให้ผลตอบแทนที่ดีพอสมควรนะครับ ก็เรียกได้ว่าการ DCA อาจจะเหมาะกับคนที่ไม่มีเงินก้อน แต่มีเงินเดือนนะครับที่จะเอาเข้ามาเติมในพอร์ต DCA หรือเอามาทยอยซื้อหุ้นอะไรแบบนี้นะครับ อาจจะเดือนละ 2,000 ถึง 5,000 บาทต่อเดือนก็ได้ อะไรประมาณนี้นะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่ากลุ่มหุ้นที่น่าสนใจในการเลือกมา DCA ในปี 2565 ปีนี้นะครับ มีหุ้นกลุ่มไหนบ้างที่น่าสนใจ เรามาเริ่มกันที่กลุ่มแรกนะครับ ก็คือหุ้นในกลุ่มค้าปลีก ซึ่งในช่วงที่ผ่านมาเราก็เห็นว่าหุ้นในกลุ่มค้าปลีกก็โดนผลกระทบจากโควิด -19 ค่อนข้างหนักพอสมควรนะครับ แต่อย่างไรก็ดีหลายๆบริษัทที่อยู่ในกลุ่มค้าปลีกนะครับ พื้นฐานของตัวบริษัทก็ยังดีอยู่ นะครับ แต่ว่าในส่วนของผลประกอบการอาจจะโดนในเรื่องของผลกระทบของโควิด -19 เข้ามากระทบบ้างนะครับ แต่อย่างไรก็ดีนะ ผมมองว่าหลังจากนี้ไปเนี่ย หลังจากที่สถานการณ์อะไรต่างๆคลี่คลายลงนะครับ ผมเชื่อว่าผลประกอบการของหุ้นในกลุ่มค้าปลีกก็น่าจะปรับตัวขึ้นมาอยู่ในสภาวะปกติของเขา แล้วก็มีโอกาสที่จะเติบโตขึ้นไปได้อีกนะครับ ประกอบกับราคาของหุ้นในกลุ่มค้าปลีกในช่วงนี้หลายๆบริษัทนะครับ ราคาก็ยังไม่ได้มีการปรับตัวขึ้นมามากเท่าที่ควร ก็เลยคิดว่าจังหวะบริเวณประมาณนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นจังหวะที่ดีในการเข้ามาสะสม ไม่ว่าจะเป็นการเข้ามาสะสมแบบ DCA หรือว่าแบบอื่นๆนะครับสำหรับหุ้นค้าปลีก มาต่อกันที่กลุ่มที่2นะครับ ก็คือหุ้นในกลุ่มโรงพยาบาล สำหรับหุ้นในกลุ่มโรงพยาบาลเนี่ยหลายๆคนอาจจะเกิดความสงสัยว่า ราคามันปรับตัวขึ้นมาสูงมากเกินไปหรือเปล่าในช่วงนี้หลายๆบริษัท เพราะในช่วงที่โควิด -19 มันระบาดใหม่ๆ แล้วก็ระบาดหนักๆในช่วงนั้นเนี่ยกลุ่มโรงพยาบาลนะครับได้ประโยชน์ตรงนี้ไป แล้วหลังจากที่โควิด -19 สามารถที่จะควบคุมได้แล้วเนี่ย หุ้นในกลุ่มโรงพยาบาลยังจะได้รับประโยชน์อยู่อีกหรอ ซึ่งส่วนตัวผมเองนะครับมองว่าโควิด -19 น่าจะเป็นโรคที่อยู่กับเราไปอีกนานพอสมควรนะครับ อาจจะเป็นโรคสามัญอีกโรคหนึ่งแล้วก็น่าจะเป็นอีกโรคหนึ่งที่ถ้าใครติดแบบหนักๆก็จำเป็นจะต้องไปรักษาที่โรงพยาบาล อาจจะต้องมีการฉีดวัคซีนทุกๆปีอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งกลุ่มโรงพยาบาลก็น่าจะได้รับประโยชน์จากตรงนี้ไปด้วย อย่างไรก็ดีนะครับ ถ้าเรามาดูในส่วนของ เทรนด์ในช่วงนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่าเทรนด์การรักษาสุขภาพ มันก็เพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับ จากโควิด -19 ที่มันระบาดแหละ ก็ทำให้คนส่วนใหญ่หันมาดูแลสุขภาพกันมากยิ่งขึ้น ประกอบกับในส่วนของผู้สูงอายุก็เพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับ ซึ่งผมก็เลยมองว่ากลุ่มที่รับประโยชน์น่ะมันก็คือกลุ่มโรงพยาบาลนั่นเอง ถึงแม้ว่าในช่วงนี้เราจะเห็นว่าราคาของหุ้นในกลุ่มโรงพยาบาลหลายๆบริษัทนะครับมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมา แต่ในช่วงที่ผ่านมาเราก็จะเห็นว่าราคาของหุ้นในกลุ่มโรงพยาบาลก็มีการปรับตัวย่อลงมาตามแรงขายที่เขามีการเทขายออกมาอาจจะเกิดจากการที่ในช่วงที่ผ่านมาหลายๆคนมองว่าราคาของหุ้นในกลุ่มโรงพยาบาลมันก็มีการปรับตัวขึ้นมาเยอะพอสมควรแล้ว แล้วก็รวมไปถึงในส่วนของการแพร่ระบาดของโควิด -19 มันก็เริ่มที่จะควบคุมได้แล้วนะครับแล้วก็มีการฉีดวัคซีนกันทั่วไปแล้วอะไรแบบนี้ก็เลยทำให้นักลงทุนหลายๆคนเนี่ยก็ทยอย take profit ออกมา ซึ่งผมเองมองว่านะครับการที่ราคามันปรับตัวลงมาในแบบนี้ก็เป็นจุดที่น่าสนใจในการเข้ามาสะสมนะครับสำหรับหุ้นในกลุ่มโรงพยาบาล กลุ่มต่อมานะครับก็คือหุ้นในกลุ่มท่องเที่ยว ซึ่งส่วนตัวผมเองนะครับมองว่าราคาของหุ้นในกลุ่มท่องเที่ยวมันก็เลยจุดต่ำสุดขึ้นมาสักระยะหนึ่งแล้วประกอบกับการแพร่ระบาดของโควิด -19 ในช่วงนี้มันก็เหมือนจะเป็นเรื่องที่ไม่ได้ร้ายแรงเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับเราเริ่มที่จะ ควบคุมได้เริ่มมีวัคซีนในการฉีดได้ครอบคลุมแล้วหลายๆคนก็ปาเข้าไปเข็มที่4เข็มที่5แล้วอะไรแบบนี้นะครับ ก็เลยมองว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยเขาก็มีการเปิดประเทศแล้วนักท่องเที่ยวก็น่าจะกลับมานะครับกลับมาเที่ยวในประเทศไทยของเรา ซึ่งต้องบอกงี้ว่า รายได้ส่วนใหญ่ในประเทศไทยของเราก็จะมาจากในส่วนของกลุ่มท่องเที่ยวด้วยนะครับเพราะฉะนั้นผมเลยมองว่า กลุ่มนี้น่าจะ กลับมาคึกคักได้อีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่สภาวะอะไรต่างๆเนี่ยกลับมาเป็นปกติหรือใกล้เคียงปกติต่อไปได้อีก ซึ่งเราจะเห็นว่าราคาของหุ้นในกลุ่มท่องเที่ยวในช่วงนี้นะครับโดยเฉพาะกลุ่มโรงแรมเนี่ยราคาก็ยังไม่ได้มีการปรับตัวขึ้นมามากเท่าที่ควร ผมก็เลยมองว่าราคาในช่วงนี้สำหรับหุ้นในกลุ่มโรงแรมเนี่ยหรือกลุ่มท่องเที่ยวนะครับ ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่น่าสนใจในการเข้ามาสะสม ลงทุนแบบ DCA นั่นเอง มาที่กลุ่มสุดท้ายในคลิปนี้นะครับนั่นก็คือหุ้นในกลุ่มขนส่งและสนามบิน การที่กลุ่มท่องเที่ยวกลับมานะครับเป็นไปไม่ได้เลยที่กลุ่มสนามบินจะไม่ได้รับประโยชน์ตรงนี้นะครับผมก็เลยมองว่ากลุ่มสนามบิน ก็น่าจะรับประโยชน์จากในเรื่องของการเปิดประเทศเปิดรับนักท่องเที่ยวนะครับนักท่องเที่ยวก็จะเริ่มบินมาที่ประเทศไทยแล้ว รวมไปถึงในส่วนของกลุ่มขนส่งนะครับกลุ่มขนส่งในที่นี้ นะครับผมมองในเรื่องของ ระบบรางในกรุงเทพของเรานะครับอย่างรถไฟฟ้า BTS MRT อะไรพวกนี้นะครับน่าจะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าหลังจากที่เขามีการเปิดประเทศนะครับการควบคุมโควิด -19 ในพวกนี้ เริ่มควบคุมได้แบบเบ็ดเสร็จแล้วนะครับหลายๆคนก็น่าจะกลับมาใช้ชีวิตกันแบบปกติมากขึ้นนะครับการทำงานก็น่าจะกลับมา work from office กันเยอะมากขึ้นนะครับมากกว่าการ work from home ในตอนนี้นั่นเองนะครับก็เลยมองว่า หุ้นในกลุ่มขนส่งแล้วก็กลุ่มสนามบินเนี่ยก็น่าจะกลับมา กลุ่มสนามบินเนี่ยผมอาจจะโฟกัสในเรื่องของสนามบินก่อนนะครับ ส่วนสำหรับกลุ่มสายการบินนะครับ อาจจะต้องโฟกัสดูเป็นรายตัวไปนะ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เพิ่มเติมนิดนึงนะครับสำหรับการเลือกหุ้นเข้ามา DCA เนี่ย ผมก็ยังมองหุ้นที่อยู่ในกลุ่ม Set 50 กับ Set 100 อยู่นะครับ 2 กลุ่มนี้ ถ้าเอาแบบเน้นหลักๆเลยก็จะเป็นหุ้นที่อยู่ใน Set 50 เพราะว่าอย่างแรกเลยนะครับสำหรับหุ้น 2 กลุ่มนี้ ในส่วนของ volume การซื้อขายค่อนข้างที่จะหนาแน่นพอสมควร ดังนั้นการที่เราจะซื้อหุ้นในกลุ่มนี้นะครับ มันจะค่อนข้างซื้อขายกันสะดวกนะ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อในกระดานหลักหรือว่ากระดาน odd lot ก็ตามนะครับสำหรับหุ้นในกลุ่มอื่นๆเนี่ยเราจะเห็นว่า volume ในการซื้อขายมันค่อนข้างที่จะเบาบางนะครับ อันนี้คือเหตุผลส่วนหนึ่งนะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็น่าจะเป็นเหตุผลในเรื่องของพื้นฐานของตัวบริษัท ซึ่งผมมองว่าหุ้นใน Set 50 กับ Set 100เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะมีพื้นฐานที่น่าสนใจอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เป็นหุ้นที่หาบทวิเคราะห์ค่อนข้างง่ายด้วยนะ ง่ายสำหรับมือใหม่ด้วยนะครับ ก็ลองไป ศึกษาดูแล้วกันนะสำหรับ 2 กลุ่มนี้นะครับ ลองไปพิจารณาดูแล้วกัน โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับกลุ่มหุ้นที่น่าสนใจในการเลือกมา DCA ในปี 2565 นี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นคลิปที่มีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ไม่มากก็น้อยเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆใดที่มีคำถามหรือมีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติม ก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็สามารถกดแชร์ไปเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผม ก็แอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงแค่นี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ